สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง isssabithip นะคะ วันนี้มีสุภาษิตสำนวนไทยจากเรื่องรามเกียรติ์มาให้ฟังค่ะ เราไปฟังที่มาของสุภาษิตสำนวนไทยจากในเรื่องแต่ละตอนกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เจ้าชู้ยักษ์ หมายถึงเจ้าชู้มากๆ ด้วยความเป็นเจ้าชู้ของทศกัณฐ์นี่เอง จึงเป็นที่มาของสำนวนที่ว่าเจ้าชู้ยักษ์ ซึ่งหมายถึงผู้ชายที่เกี้ยวพาราสีผู้หญิง โดยใช้วิธีพรวดพราดเข้าถึงตัว พยายามไขว่คว้าจับต้อง หรือหักหานผู้หญิงเอาด้วยกำลัง อันเป็นกิริยาท่าทางทำนองเดียวกับที่ทศกัณฐ์รุกเข้าหานางสีดา แต่ไม่สามารถเข้าถึงตัวได้ เพราะนางตั้งสัตย์อธิษฐานไว้ ทำให้จับตัวไม่ได้ รุ่มร้อนไปหมด แม้จะลงทุนจีบสารพัดรูปแบบ นางสีดาก็ไม่เคยใจอ่อนรับรัก อย่างไรก็ดี แม้ความเจ้าชู้ยักษ์จะไม่ได้ผลกับนางสีดา แต่ทศกัณฐ์ก็เป็นยักษ์เจ้าชู้ที่มีเมียมากมายสมกับความเป็นยักษ์จริงๆ คือมีเมียทั้งหมด 1,014 นาง มีลูกทั้งหมด 1,017 ตน ซึ่งเมียเหล่านี้มีทั้งที่เป็นยักษ์นาคกบปลาและช้าง สำหรับเมียคนแรกคือ นางการอัคคี เป็นธิดาพญาการนาค ซึ่งรบแพ้ท้าวลัสเตียนจึงยกนางให้เป็นบรรณาการ แต่ท้าวลัสเตียนเห็นว่าตนชราภาพแล้ว อีกทั้งมเหสีและสนมเดิมก็มีอยู่มาก จึงยกนางนาคการอัคคีให้ทศกัณฐ์ผู้เป็นลูกชายคนโต โดยให้นางมีตำแหน่งเป็นอัครมเหสีสูงศักดิ์กว่านางสนมทั้งปวงของทศกัณฐ์ซึ่งมีอยู่แล้วถึง 84,000 ตน มีโอรสด้วยกันคนหนึ่งชื่อบรรลัยกัน เมื่ออายุ 5 ปีได้ไปอยู่กับตาที่เมืองบาดาล ได้อาบน้ำว่านศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตัวมีความลื่นจนไม่มีใครสามารถจับได้ และอาวุธก็ทำร้ายไม่ได้ เพราะจะลื่นแฉลบไปหมด แต่สุดท้ายก็ถูกหนุมานใช้ทรายซัด เลยถูกจับและสังหารตาย คนที่สองคือนางมนโท เดิมเป็นนางกบที่พระฤาษีชุบชีวิตขึ้นมา และถวายไปให้พระอิศวรเป็นผู้รับใช้พระแม่คงคา ครั้นทศกัณฐ์ทำความดีโดยยกเขาไกรลาสที่เอียงทรุดให้ตั้งตรงได้ ได้รับพระราชทานนางมนโทเป็นรางวัล ทศกัณฐ์จึงสถาปนานางเป็นอัครมเหสีเอกแทนนางการอัคคี เพราะถือว่าได้รับพระราชทานนางจากพระอิศวร ผู้เป็นหนึ่งในมหาเทพผู้เป็นใหญ่ อีกทั้งนางยังเป็นนางกำนัลของพระแม่อุมา พระชายาพระอิศวร ศักดิ์ฐานะจึงสูงกว่า นางมณโฑมีลูกกับทศกัณฐ์3คนคือรณพักษ์ต่อมาเปลี่ยนเป็นอินทรชิตเพราะรบชนะพระอินทร์คนที่สองคือนางสีดาพอเกิดมาก็ร้องว่าผลาลาม3ครั้ง พิเภกทำนายว่านางเป็นกาลกินีจะมาล้างผลาญเผ่าพันธุ์ยักษ์ทศกัณฐ์จึงจับใส่พระอบลอยน้ำจนฤาษีเก็บไปเลี้ยง ต่อมาได้เป็นเมียพระรามและกลายเป็นชนวนสงครามอันยาวนานโอรสองค์สุดท้ายและเกิดตอนทศกัณฐ์สิ้นชีพไปแล้วคือไพนาสุริยวงศ์ ซึ่งพิเภกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกตนครั้นเมื่อไพนาสุริยวงศ์ได้รู้ความจริงว่าตนเองเป็นลูกทศกัณฐ์จึงไปขอความช่วยเหลือจากท้าวจักรวรรดิเพื่อนทศกัณฐ์จากนั้นก็จับพิเภกขังคุกแล้วครองเมืองลงกาแทนเปลี่ยนชื่อเป็นทศพินแต่สุดท้ายถูกพระพศพระอนุชาของพระรามสำเร็จโทษตายไป คนที่สามเป็นนางปลาไม่ปรากฏชื่อแต่มีธิดาหนึ่งคนคือนางสุพรรณมัจฉาซึ่งได้กลายมาเป็นเมียหนุมานในตอนจองถนน และต่อมาทศกัณฐ์ก็ได้หลานตาตัวเป็นลิงหางเป็นปลาชื่อมัจฉานุ คนที่สี่เป็นนางช้างพังไม่ปรากฏชื่อเช่นกัน มีโอรสแฝดชื่อ ทศคีรีวันและทศคีรีธร ส่วนท้าวอัศกันมาลาเจ้าเมืองดุรัมสหายทศกัณฐ์ที่ไม่มีบุตรได้ขอแฝดทั้งสองไปเลี้ยงครั้นโตเป็นหนุ่มได้มาเยี่ยมพ่อและออกไปช่วยรบจึงถูกพระลักษณ์สังหารตายทั้งคู่ สำหรับนางปาและนางช้างพังนี้มีกลอนกล่าวถึงตอนทศกัณฐ์แปลงร่างไปร่วมอภิรมย์แล้วว่า แล้วแปลงเป็นมัจฉาไปร่วมพิสมัยกับนางปลา จนเกิดบุตรีวิลาวันชื่อนางสุพรรณมัจฉา แล้วแปลงเป็นพญาคชาเที่ยวไปในป่าหิมพานต์ เข้าร่วมพิรมสมภาสสังวาสด้วยนางคชสาร เป็นสุขสนุกสำราญเกิดสองกุมารฤทธีชื่อว่ากิริธรกิริวันกายนั้นเป็นเพศยักษ์สี ดวงพักนั้นเหมือนชนนี อัศกันอุศนีไปเลี้ยงไว้ ส่วนเมียลำดับที่5ที่มีกล่าวไว้แต่ไม่ได้บอกชื่อเพราะคงบอกไม่ไหวได้แต่บอกจำนวนคือ นางสนมพันตนกล่าวคือมีจำนวนถึง 1,000 ตน และน่าจะเป็นนางยักษ์ทั้งหมดเพราะใช้คำว่าตน นางเหล่านี้แต่ละตนก็มีบุตรคนละคนรวมกันเท่ากับ 1,000 ตนเท่าแม่ซึ่งโอรสเหล่านี้รวมเรียกว่าสหัสกุมารสหัสก็แปลว่า 1,000 โอรสชุดนี้ทศกัณฐ์ใช้ให้ไปเฝ้าสวนขวัญที่ประทับนางสีดา ต่อมาเมื่อหนุมานบุกมาจึงถูกฆ่าตายหมดทั้งพันตน ส่วนเมียลำดับ6เป็นนางสนมพิเศษ แต่พิเศษอย่างไรก็ไม่ได้บอกและไม่ระบุชื่อเช่นกัน เรียกกันว่านางสนม10ตนมีโอรสรวม10ตนเรียกว่า10รส ไม่ปรากฏว่าตายหรือไม่ในระหว่างการทำศึกสงคราม นอกเหนือไปจากบรรดาเมียเมียที่สามารถระบุชื่อและที่มาได้ดังข้างต้นแล้ว ยังได้สำแดงพลังรักพลังยักษ์ที่เหนือชั้น ด้วยการเหาะไปบนสวรรค์แปลงกายเป็นพระอินทร์ไปลุยนางฟ้าทั้ง6ชั้น ดังคำกลอนที่ว่า เมื่อนั้นทศเสียรสุริวงศ์ใจหาญเสวยสุขสวรรยาโอราน ด้วยฝูงบริวารนารีมิได้อิ่มใจในรสรัก พระยายักษ์จะใคร่เกษมศรี ด้วยเทพธิดากัลยาณี อสุรีเหาะไปเมืองฟ้า มาถึงพิภพมัคควาน ในสถานดาวดึงสา จึงอ่านพระเวทอันศักดา แปลงเพศกายากุมภกัน อาองค์ทรงโฉมประโลมใจ ดังองค์สหัสนัยรังสรรค์ ยุรญาตนาฏกรจรจรัน เข้าวิมานสุวรรณรุจี ครั้นถึงนั่งแนบนางฟ้า ไขว่คว้าด้วยใจเกษมศรี สัพพยอกหยอกเย้าในที ร่วมรสฤดีพิรมใจ แล้วเที่ยวไปชมสมภาสทุกวิมานมาศน้อยใหญ่ เชยแก้มแนบเนื้ออรไทย ลูบไล้ชมทิพย์สุมามาน เที่ยวไปถึงหกชั้นฟ้า อสุราเป็นสุขเกษมสาร เพลินใจในรสฤดีดาน ช้านานถึง7ราตรี ตอนหลังนางฟ้าทั้งหลายแม้จะรู้ตัว ถึงจะโกรธและอายก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเสียตัวเสียรู้ไปแล้ว อีกทั้งทศกัณฐ์ก็มีฤทธิเดชเกินกว่าจะไปโต้ตอบได้ จึงต้องแล้วกันไป น่าเสียดายที่ลูกชายของทศกัณฐ์เกือบทั้งหมดตายเรียบในศึกสงครามครั้งนี้ ยกเว้น10รถที่ไม่มีการกล่าวถึงว่าตายหรือไม่ ส่วนลูกสาว2คนยังเหลือรอดอยู่ เพราะนางสีดาแต่งไปอยู่กับพระรามตั้งแต่ต้น ส่วนสุพรรณมัจฉาก็ไปเป็นเมียหนุมาน เป็นที่น่าสังเกตว่าเมียทั้งหมดของทศกัณฐ์ไม่มีนางมนุษย์เลยสักคน ซึ่งอาจจะเป็นเหตุทำให้ทศกัณฐ์อยากได้นางสีดามากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากจะหลงไหลในความงามแล้ว ตนยังไม่เคยได้เมียมนุษย์มาก่อน อีกทั้งไม่รู้ว่านางสีดาคือลูกของตน เพราะทิ้งไปตั้งแต่เกิด เมื่อเห็นรสนิยมรวมถึงจำนวนมเหสีนางสนม และความอาจหาญที่ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงยกให้ทศกัณฐ์เป็นที่มาของสำนวนเจ้าชู้ยักษ์ เพราะไม่ว่าจะเป็นจำนวนหรือเผ่าพันธุ์ของบรรดาเมียเมียล้วนไม่ธรรมดาทั้งสิ้น จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ